สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชม ช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยใครซื้อหวย ถูกก็ ดีใจด้วยครับ แต่ถ้าใครซื้อแล้วไม่ถูก <laughs> โอ้ยเสียใจนำเด้อแม่นบ่พี่ตอง
ครับ
<laughs> พี่ตองคนหนึ่งเลยครับที่ซื้อหวย เมื่อวานไม่ถูก
โดนไป
<laughs> ฮะ
200โดนกินไป200 บาท
โดนไป200บ่
ครับ
<laughs> บ่แม่นหวยใต้ดินเนาะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
จะเอา12 ล้าน
<laughs> กะว่าจะเอา12 ล้านว่างั้น วันนี้ได้ผู้ช่วยมาครับ เพราะว่าทุเรียนของผมเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ ต้นนี้ดูไปก็สวยเนาะพี่ตองเนาะ
สวยอยู่ครับ
สวยงามทีเดียว แต่ว่าผมเจอปัญหาครับ แหมวันนี้เสียงไม่ค่อยดีเลยพี่ตอง
อืม
เสียงแหบแหบเสน่ห์เนาะ
ครับ
<laughs> นี่ครับเพื่อนๆโอ้ย หนอนมันเจาะครับเพื่อนๆนี่เห็นตัวหนอนเลยเนี่ย
เดี๋ยว
แม่นบ่
แมน
ตัวหนอนนะ
นั่น มันขยับเข้าไปละเดี๋ยวต้อง
ตัวหนอนครับเพื่อนๆ ถ้าปล่อยให้มันเจาะแบบนี้เนี่ยโอ้ ยอดทุเรียนผม มันจะตายมันจะเหี่ยวมันจะแห้งใบมันจะร่วง <laughs> แล้วก็ยืนต้นตายไปเลยครับ ต้องจัดการมันครับ เอาหนอนออกมาพี่ตองเอาหนอนออกมา
ได้
ฮะเดี๋ยว เอามีดอีหยังแหละนั่นเบิ่งแหน่
เอ้ยมีที่โตนะ
มีดอิโต้โอ้ยคือบ่หามีดคมๆมาแหน่
ครับ คมอยู่
เฮ้อ
คมอยู่
<laughs> เอาอย่างสี่เลยบ่
เดี๋ยว ครับ
อ่ะเอาออกมา อุ้ยสวยมากเลยครับต้นนี้เนี่ยแต่หนอนลงสละ
โอ้ กินแล้วผู้การ
ฮะ
เดี๋ยว
นั่นกลมันเอา
โอ้นี่
มาเบิ่งใกล้ๆ ใสๆ
ครับ
หนอนอะไรเนี่ยฮะ มันเป็นตัวหนอนครับเพื่อนๆนี่กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก กำจัดไหม
ต้องฆ่ามัน
บี้เลยเอาไว้ยังล่ะ
โอ้ตัวแข็ง
ตัวแข็งบ่ฮะ
ตายแล้ว
เอ้ยเพื่อนๆรู้จักว่ามันเป็นหนอนอะไรเนี่ยหนอนหรือด้วงไม่รู้ แต่มันกินไปไม่รู้ลึกขนาดไหนครับเอาออกเลยเอาออกเลยเอาแผลขูดแผลออกเลย
โอ้
เอา
ลึกอยู่
โอ้เป็นรูเลยครับเพื่อนๆระวังระวังโดน
ครับ
โอ้ยมีดก็ไม่คม <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับต้นไม้มัน อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งนั่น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 โอ้โห
มีตัว มีหลายตัวนะครับ
โอ้โหอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะ <laughs> โอ้ยเละไปแล้วตัวนั้นแหม
นี่ มัน
โอ้สงสัยคงต้องแผลใหญ่แน่นอนครับเพื่อนๆ
ตาย
เอาใหญ่กับใหญ่
ต้องจัดการมัน มีดไม่ค่อย ดีเท่าไหร่
มาเอา ปิดต้องถือกล้องมาผมจัดการเอง เดี๋ยวเปลี่ยนมือกล้องครับ <laughs> จับ
โอ้โห
เดี๋ยว เอาจังสี่เลย ไม่สงสารต้นทุเรียนเลย <laughs> อ่ะ
โอ้โหเจาะเข้าไปลึกนะ
แหมได้ลูกมือสวนใกล้ๆกันสบาย <coughs> อ่ะ อ๋อ เดี๋ยว
มีอีกไหม
เนี่ยเบิ่ง มีบ่น้อนี่ เอาเปลือกออกไปแล้ว เดี๋ยว เบิ่งว่ามันลึกซ้ำไหน ต้องเอาออกให้หมดนะครับ ออกไม่หมดเดี๋ยวมันก็เจาะไปเรื่อยครับ นี่มันเจาะไปลึกแล้วครับเนี่ยโอ้โห เห็นดำๆอยู่พี่ตองนี่เห็นบ่เห็นบ่ บอในกล่องเห็นดำๆบ่
เห็นอยู่
มันลึกมากเลยครับเนี่ย โอ้โห ปกติก็ เอามีดมาทุกวันทุกวันแต่วันนี้ ลืมเอามีดคมๆมา แต่เห็นแล้วต้องจัดการครับ <laughs> โอ้ยเอากล้องมาส่องเบิ้ง นี่ จุด ดำๆนี่อยู่ลึกมากเลยครับเพื่อนๆโอ้เอาถอยถอย
นี่
เดี๋ยว ผมอยากรู้ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าถ้ามีอีกเนี่ยก็ต้องเอาออกครับ โอ้โห อันนี้มี เป็นสูตรไผ่นี่เอาเฮ็ดแนวนี้
<laughs> สูตรเฉพาะกิจ
ก็ไม่สนนะวิธีการมันยังไงก็ผมจะเอาหนอนออกให้ได้อะ
<laughs>
<laughs> ก็จริงๆก็ต้องเอาออกนะครับเอาออกให้ได้ โอ้โหลึกมากเลยมันเจาะเข้าไปนี่ลึกจริงๆครับเพื่อนๆผมกลัวมันจะมีไข่กลัวมันจะไปวางไข่ ถ้ามันวางไข่เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีตัวออกมาแม่นบอกพี่ตอง
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะใช้ เข้าไปในเนื้อไม้ลึกเข้าไปอีกทั่วทั้งต้นน่ะ โอ้โหลึกมากเลย นี่ยังไม่สุดเลยครับ
อืม
โอ้โห โอ้โห นี่ขนาดลึก ยังไม่สุดเลยครับเพื่อนๆ
อืม อืม
จุดดำยังไม่หมดเลยเอา ไปเอาอีก แต่ไม่ต้องกลัวว่า ใช้ อีโต้แล้วมันจะทำให้ทุเรียนตายนะครับ เดี๋ยวมันก็จะสมานแผลมันไปเอง โอ้โหลึกจริงๆ คือต้นไม้เนี่ยมันจะมีการปรับตัวและมันก็ฉลาดอยู่แล้ว แมนบอพี่ตอง
ครับ ก็จะสร้างเนื้อเยื่อมาคลุมเหมือนเดิม
โอ้โห ยังไม่หมดเลยอ่ะ นี่เกิดจากการ เดินดู ต้นทุเรียนทุกต้นในแต่ละวันนะครับเราต้องเสียสละเวลาครับเพื่อนๆเดินสำรวจ ว่าแต่ละต้นเนี่ยมันมีเหตุผิดปกติอะไรบ้างนะครับเราจะได้แก้ไขทัน เป็นวิธีการดูแล รักษาทุเรียน ก่อนที่มันจะ ลุกลามเกิดปัญหาจนเราแก้ไม่ทัน โอ้โหลึกมากเลยครับ ยังลึกไม่สุด โอ้โห เอาไงดีเนี่ยยิ่งเจาะไปก็ ผมคิดว่ามันน่าจะถึงแกนลำต้นอ่ะพี่ต้องดู เห็นไหม เห็นไหม รู
อืม
โอ้โหเดี๋ยวผมคงต้องใช้ อุปกรณ์อย่างอื่นแล้วพี่ตอง
ครับ
อันนี้อีโต้นี่เอาไม่อยู่เลยครับ
อืม
เห็นรูไหมครับ รูสีดำ อยู่ลึกเข้าไปในลำต้น ผมคิดว่ามันคงถึงแกนกลาง น่าจะเข้าไปวางไข่เรียบร้อยแล้ว โอ้ วิธีการอีกวิธีหนึ่งถ้าไม่เสียดาย คือตัดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าปลายยอดของทุเรียนต้นนี้มันเหี่ยวแห้ง ผมก็คงจะต้องตัด เพื่อป้องกันปัญหาคือตัดประมาณนี้ครับ ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวต้องหามีดคมๆมาเจาะลง ให้มันลึกเข้าไปอีกนะครับเพื่อนๆ หรือจะเอายา ฆ่ามดฆ่าหนอน เอาใบก้อนเป็นหยังล่ะ เอามาฉีด
ก้อนฉีดเลยเนาะ
เดี๋ยวต้องลองดู เอาใบก้อนมาฉีดลงไปในรูเลยครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวต้องหามีด ยาวๆแหลมๆครับวันนี้ ไม่สะดวกไม่พร้อมครับได้ ใช้อีโต้ <laughs> แม่นบ่พี่ตอง <laughs> โอ้ขอบคุณพี่ตองครับวันนี้
ครับ
<laughs> เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ตองด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้มาชมสวนสบายๆครับ ขอบคุณครับพี่ตอง
ครับขอบคุณครับ
<laughs>